สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ อี พี นี้เนาะทุกคนเนาะคุณคุณเจนัดกับนายหน้า นายหน้าคอนโดค่ะ เพราะว่าเพราะสิอันมึงคอนโดอยู่ใกล้ๆมหา ราชมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อืมคือคือกับบึงมาโดนแล้วมึงมาสองหม่องแล้วค่ะ แต่บ่ได้มาอัปเดตแบบนี้เนาะจ้ะเนาะกะมื้อนี้กะสินัดนายหน้าไว้นายหน้านี่ก็เป็นฝรั่งจ้ะเขาเป็นต่างชาติ ก็จะนัดนายหน้าไว้นะคะ ทีนี้แล้วทำไมเราต้องไปเนาะทุกคนเนาะทั้งทั้งที่บ้านเรามันก็วุ่นยังวุ่นวายอยู่ คืออัน คุณเจแล้วนัดไว้แล้ว แล้วคุณเจแล้วยานเสียคำเว้าแม่พี่น้องวันนี้พลอยก็เลยต้องมากับเราเนาะจ้ะเนาะนายหน้านี่นัด สิบเอ็ดโมงสามสิบแต่ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีเขาก็หัวตะมาแล้วบัดนี้เจก็บอกว่า เออออกไปเลยดีกว่าเสียพี่น้อง เดี๋ยวพลอยจะพาไปมึงนะคะเด้อว่าแบบ อันคอนโดนี่มันแบบ location มันดีแบบใดเนาะจ้ะเนาะก็ คอนโดนี้นะคะ ติดมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เลยนะคะ เป็นคอนโดแรกเลยนะคะ ที่ที่พลอยเคยมามึง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่มันมีคอนโดหนึ่งที่พลอยชอบมากที่สุดนะคะ ใครที่อยู่บุรีรัมย์ก็จะรู้คอนโด The Keen Condo ค่ะ อันเนี้ยพลอยเคยอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วชอบหนึ่งสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็วิวดีสวยค่ะ ทุกคนแล้วก็ย้าย พอดีอ่าสั่งสั่งบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็เลยย้ายออกมาก็คือบ่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะเนาะที่นี่ก็สิหาซื้อใหม่จ้ะ ซื้อใหม่นี่ก็คือ ดูไว้สองหม่องเนาะมันเหมือนเป็นโครงการท่าดาเนาะ ทาดาคอนโดคอนโดทาดา <laughs> เออนั่นแหละพี่น้องก็มึงไว้สองหม่องจ้ะ อันหม่องที่สองนี่ไปมึงแล้วราคาโอเคเลย คุณเจก็บอกว่า แต่แต่มันมีคนที่เขาจองก่อนหน้านั้นคุณเจแค่วันเดียวเองทุกคน จองก่อนหน้านั้นเขาจองเขาบอกว่าเขาต้องรอแบงค์แบงค์อนุมัติ แต่คุณเจนี่ ไปแล้วค่ะพลอยไปมึงกันสองคนแล้วห้องโอเคเลยแล้วก็ทุกอย่างโอเคห้องใหม่มาก แต่ว่าเจ้าของขายเพราะว่าเขาจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ สามีภรรยาเป็นคนไทยค่ะ ทุกคนจะย้ายไปอยู่เอ่อต่างประเทศเพื่อที่ไปทำงาน วันนี้เขาก็อยากขายราคาที่มันแบบเขาต้องการเงินนะทุกคนราคาดีมากทุกคนแล้วก็ห้องก็สวยมากค่ะ เขาต้องรอแบงก์รอธนาคารอ่ะเพราะว่าเขากู้ธนาคารไงคะคนที่เขาจะมาจองไว้ รอสองอาทิตย์ตอนนี้ผ่านไป ประมาณห้ามื้อแล้วค่ะ ทุกคนห้ามื้อแล้วเนาะจ้าเนาะถ้าเขาบ่ผ่านแบงก์เขาบ่ผ่านนี่ พลอยก็บอกกับนายหน้าว่าให้รีบทักมาหาคุณเจ หรือโทรมาหาคุณเจเลยเพราะว่าให้ติดต่อคุณเจโดยตรงเนาะเพราะว่าอันนี้เรื่องนี้พลอยก็บ่ได้บ่ได้สันทัดปานใดนะพี่น้องที่เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะโทรหาเพราะว่าคุณเจบอกว่าพร้อมที่จะจ่ายจ่ายสดไหมคะคือจ่ายครั้งเดียวเลยจังซี่เนาะ แต่ว่าอันคนแรกที่เขาจองไปเข้าใจอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาก็อันต้องรอแบงก์รอแบงก์อนุมัตินะคะ ทุกคนรอธนาคารที่เขากู้นะคะเนาะแต่อันนี้พอจะไปจะเป็นสาขาแรกนะคะ เป็นโครงการแรก เออ สาขาพระจันพี่น้อง เป็นโครงการแรกที่โปรเจกต์ของเขาอะค่ะ ทาดาเนาะ ราคาหนารักจังซี่ก็โอเคนะคะ กับมึงมึงอยู่ หลายคนถามว่าอันสิอยู่เองบอกก็บ่ได้อยู่เองนะคะ จะให้เขาเช่าแล้วก็คุณเจนี่เขาก็เคยมีประสบการณ์ก็คืออันอหังสาเนาะอยู่อันฟินแลนด์บัดนี้พอเขามานี่เขาก็มีความรู้เกี่ยวกับพวกแบบนี้ เขาก็เลยแบบว่าอยากสานต่อในสิ่งที่เขาทำอยู่ฟินแลนด์จังซี่แหมค่ะ นี่เราก็ซื้อซื้อซื้อไว้แล้วก็ให้คนเขาเช่าแม่จ้ะบัดพอเรามาอยู่บุรีรัมย์นี่บุรีรัมย์มันบ่ได้ popular เหมือนภูเก็ตพัทยาจังซี้อ่าแต่มันก็จะมีขึ้นขึ้นมาแล้วค่ะ คอนโดที่สูงที่สุดในบุรีรัมย์เขากำลังทำโปรเจกต์อยู่ แต่อันนี้มันราคามันย่อมเยาแล้วก็ติดมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนาะมันก็โอเคสิฮอดแล้วพี่น้อง ถึงอ่าอนุสาวรีย์แล้วนะคะ นั่นค่ะทุกคนทาดาทุกคนเห็นไหมนี่ค่ะ ทาดาคอนโดหนึ่งนี่ค่ะ ทาดาเลี้ยวเขาเลยค่ะ
Can we go inside now?
นี่ค่ะ
I wait. I go
เออ อันนี้น่าจะเป็นอันแรกมั้งในบุรีรัมย์หรือเปล่า <laughs> พลอยไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคอนโดในบุรีรัมย์นับได้ค่ะบ่หลาย เพราะว่ามันบ่ได้แบบเป็นเมืองแบบ popular อะไรขนาดนั้น เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแบบชายหาดอีหยังจั่งซี้พี่น้องจ้ะเดี๋ยวพลอยสิเข้าไปคุยกับอันนายหน้าโบรกเกอร์อะค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขารออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวพลอยสิถ่ายมึงได้อจ้ะเด้อว่าห้องเป็นจั่งใดดีบ่เนาะนี่ค่ะท่าดาเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะก็จะประมาณนี้จ้ะ
เชิญครับ
อือฮึ
ผู้ใหญ่ถอดรองเท้าหมดเลย
See University
Ah,
University
University, yeah, okay.
A lady.
ฮะ
I was expecting a lady, not a man.
Oh yeah, okay, I see. <laughs> Uh, it's, it's my my girlfriend. Okay, yeah, it's part of my girlfriend.
Ah, okay.
อันนี้คือของที่ผมขายเพราะว่าภาระเยอะ
อ๋อค่ะ
ครับก็เลยไม่คือพูดง่ายๆว่าขาดทุนแหละ
อ๋อค่ะ
เพราะเราซื้อซื้อมา หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ครับ Low rise condo site. Yeah.
ค่ะทุกคนตอนนี้พลอยก็ได้ไปมึงคอนโดแล้วแล้วเนาะค่ะในความคิดของพลอยกับคุณเจก็ต้องเลือกสิ่งที่ราคามัน soft กว่านี้นะคะ ก็คือคอนโดครั้งแรกที่พลอยไปดูนะคะ ที่ว่ารอคนที่ book คนแรกคนที่จองคนแรกอะค่ะเขาแต่คุณเจก็บอกพลอยนะคะ ตอนกลับบ้านมาคุณเจก็บอกพลอยนะคะว่า มีความรู้สึกว่า คนที่จองคอนโดคนแรกเขาน่าจะบ่ผ่าน เออ แต่พลอยก็แบบไม่สิพลอยก็นึกนึกในใจเนาะว่า ประเทศไทยน่ะเวลาเขาจะตรวจสอบหยังพลอยคิดว่ามันอาจจะตรวจสอบนานเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนพลอยก็ต้องรอก่อนรอคอนโดก่อนเนาะว่าแบบคอนโดแรกที่พลอยไปมึงน่ะราคา อันนี้คือราคาที่คุณเจพร้อมจ่ายมากๆนะคะ ทุกคนเราก็บอกว่าฉันน่ะเตรียมพร้อมมากที่จะจ่ายถ้าเครดิตคนนั้นน่ะที่เขาจองไปคนแรกอ่ะคือบ่ผ่านเขาเราก็สิจ่าย เสียงหายค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะไอ แต่คุณเจแล้วก็เป็นคนที่อ่ารอบคอบในเรื่องแบบนี้ เพราะว่าเขาเฮ็ดงานแบบนี้มาโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้แล้วเขาก็มีวิธีการพูดการเว้าหยัง แต่สำหรับพลอยเนี่ยพลอยบ่ฮู้ดอกค่ะ ทุกคนมันเป็นแบบ มันเป็นเขาเอิ้นว่า marketing เนาะทุกคนเนาะสำหรับนายหน้าเขาก็มีวิธีการพูดของเขา marketing ของเขาอะไรเงี้ยสำหรับคนซื้อแบบเฮาเฮาก็ต้องแบบเออบอกเขาว่า เออฉันน่ะ คือเขามีจะมีวิธีการพูดของเขาว่า budget เท่านี้เท่านั้น last price price สุดท้าย ราคาสุดท้ายคุณจะนำเสนอฉันเท่าไหร่ ห้า ปีแล้วนะคะ อันนี้คือเจ้าของเขาก็มานำเลยค่ะ มีเจ้าของเป็นผู้ชายผู้ชายเสื้อดำเนาะที่มากับลูก เขาก็เป็นเจ้าของแล้วเขาก็มากับอันโบรกเกอร์เป็นนายหน้าที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ทุกคน อีกคนนึงที่ว่าเราพาพลอยยางเขาไปเมืองสระว่ายน้ำอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายอะค่ะ อันนั้นเราอยู่ร้อยเอ็ด อ่ะคนนั้นเป็น businessman เลยทุกคนขายแต่ว่าเขาบ่ทันได้เปิดห้องให้เบิ่งได้ค่ะ เพราะว่ามีผู้เช่าอยู่ ผู้เช่าเนี่ยจะกลับมาอีกทีเนี่ยประมาณตอนเย็นเขาก็เลยสิให้พลอยอะเขาไปเมืองก่อนเนาะบัดนี้เราบ่ได้อยู่เรากลับบ้านเราเนาะจ้ะเนาะอยู่ร้อยเอ็ดโอเคค่ะ เดี๋ยวพลอยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่เป็นห่วงคุณยายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าคอมเมนต์มาเยอะมากนะคะ ตอนนี้คุณยายได้กลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลอยสิอัปเดตให้มึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคุณยายน่ะเป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ ช่อง PloyJay Story ต้องขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย